สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ Novelah นะครับในส่วนของตัวนี้ก็เป็นการอ่านนิยายนะครับสะสมคะแนนนะครับ แล้วก็มีกดรับทุกชั่วโมงนะก็จะประมาณนี้ครับมีกล่องนะครับนี้เนี่ย3ชั่วโมงรับ1ครั้งนะครับก็จะประมาณนี้อีกอันนึงก็จะเป็นรับทุกชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีหมุนวงล้อนะครับ วันนึงเนี่ยก็หมุนได้4รอบนะครับ รอบละ10ครั้งนะก็ตามช่วงเวลานะครับตี 5ถึง10โมง11โมงถึง15นาฬิกานะครับ แล้วก็16นาฬิกาถึง19นาฬิกาแล้วก็20นาฬิกาถึง24นาฬิกานะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เนี่ยผมก็กดหมุนแล้วก็ กดดูโฆษณานะเดี๋ยวผมขออนุญาตกดถอนก่อนแล้วกันนะครับ ก็กดมาหน้าของฉันนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้คะแนนอยู่ที่ 22,000 คะแนนนะครับ แต่ว่าโดยปกติผมก็ได้วันละ 40,000 กว่านะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ถึงยอดถอนแล้วนะครับ ก็กดไถ่ถอนไปนะครับ อันนี้เนี่ย25,000 คะแนนเท่ากับ1บาทนะครับ2,500,000 คะแนนเท่ากับ100 บาทนะ ก็ใช้เวลาก็ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับกว่าจะได้ถอนนะ ผมประมาณเกือบ3เดือนนะครับ2-3 เดือนประมาณนี้นะครับ ก็เล่นไปเรื่อยได้บางวันก็ได้2บาท ปกติก็ได้บาทกว่านะครับ โอเคก็กดไป ก็กดถอนนะครับ อันนี้เนี่ยก็ใช้ระยะเวลาประมาณ5วันนะครับ ผมถอนวันศุกร์นะ คือมันจะเข้าวันเสาร์อาทิตย์มันจะเป็นวันหยุดนะครับ ซึ่งจะได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ แต่ถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะไม่ได้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อไป ก็กรอกเบอร์ wallet ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ก็เช็คเบอร์อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็กดแลกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะมีโฆษณาขึ้นมา
ฉันอยากจะซื้อมันจริงๆ
กดข้ามได้ไหมเนี่ยข้ามได้อยู่ ก็รอสักครู่นะครับ ก็เรียบร้อยนะ อันนี้ก็จะเป็นประวัติที่ผมถอนรอบที่แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะขึ้นวันที่จ่ายนะ วันที่ถอนก็จะเป็นอีกวันหนึ่ง มันรอบก่อนมันจ่ายวันที่26มิถุนายนนะครับ ก็นับจากนี้เนี่ยก็2เดือนนะไม่ถึง2เดือนนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวดูประวัติการรับคะแนนนิดนึงนะ ผมก็ไม่ได้เช็คสักทีว่าผมได้คะแนนวันละเท่าไหร่ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เช็คอิน2,000ของเมื่อวานนะครับ จะมาดูเมื่อวานนะ อันนี้ได้คะแนนจากโบนัสนะครับ ได้มา 12,000 คะแนน แล้วก็ จะเป็นส่วนของหมุนวงล้อนะครับ ได้ 11,000 คะแนน แล้วก็จะเป็นพวกไอ้กดรับทุกชั่วโมงนะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ อะไรวะเนี่ย อ๋ออ่านนิยายนะครับ ก็คือ อ่านนิยาย1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ได้ 1,500 คะแนนนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นวันของวันที่14นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ได้รวมๆก็ วันที่14ได้รวมๆ ประมาณอันนี้เนี่ย รวมกับ15,000ก็ประมาณ50,000กว่านะครับ ก็ประมาณ2 บาทนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราสะสมคะแนนไปเรื่อยนะครับหลักๆก็อ่านนิยายนะครับ ได้ทีละ15,000คะแนนก็จะประมาณนี้ครับ ถามว่าอ่านตรงไหนก็จะเป็นอ่านตรงนี้นะครับ นิยายอ่ะนิยายอยู่ตรงนั้นนะ นิยายกดค้นหา อันนี้ผมอ่านของขวัญชีวานะครับ มัน ข้อความมันเยอะนะครับ อันนี้เนี่ย ตัวคำของมันอยู่ที่684,000คำนะครับ ซึ่งคะแนนมันเต็มละ15,000นะครับ ก็60สตางค์นะ ได้ไม่เยอะ แต่ว่าเราสะสมไปเรื่อยนะครับ แล้วก็มาดูโฆษณาตรงนี้นะครับ อ่ะมาดู การเชิญเพื่อนนะครับ ได้50,000คะแนนนะครับ ก็คือ2 บาทนะ เป็นประมาณนี้เดี๋ยวมาหมุนวงล้อให้ดูนะครับ แต่ว่าผม จะดูโฆษณานะครับ เพราะว่ามันได้คูณ2อ่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ได้คูณ2นะ250คะแนนเท่ากับ1สตางค์นะครับ ดูโฆษณาคือได้ไม่ถึง1สตางค์นะ แล้วแต่รอบนะครับ ถ้าได้500คะแนนก็ได้2สตางค์ก็จะประมาณนี้อ่ะโอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ